มึงเห็นไอ้เอ๋อตัวนึงที่มันถือถังมาไหม
นี่ไง
โอ้ย
เหี้ยโดนด้วย
เฮ้ยเพลมา
เล่นไงวะ
เฮ้ยโผล่มาว่ะ
โตบัตโรบูด
เหี้ย
บุโรบูด
กูเด็กระบูด
1 2 3 4สกิล
กดไปกดเลขกดเลข
เปลี่ยนตัวได้ข้างบนอะซ้ายบน
อันนี้อะไรวะไอเลข 3นี่คืออะไรวะโชปนี่คืออะไร โอ้โหไม่สงสารคนเพิ่งเข้ามาเล่นเลย
เยี่ยม
<laughs>
มานี่ดิฮะเ
ไม่มี
เด็กช่างโอ้ย
ก่งขนาดไหนกันเชียววะฮะ
ไม่มีพื้นที่ให้เด็กใหม่
เก่งขนาดไหนกันเชียววะมึงอะ
เด็กช่างเจอเด็กช่าง
โอ้ ใครมาตีกู
โอ้
เฮ้ยอย่าทำเด็กใหม่ โอ้
โอ้โหโดนลุม
เฮ้ยหัวไม่หัวทิ่มพื้นเลย
โดนสองจีนเนี่ย
หมัดปืนกลยาง้ยืด
โอ โอ้
ซัดเข้า เฮ้ย
เฮ้ย
นี่มัน Destructive Cyborg กูเป็นเจนอส
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เจนอสกู
โอ้
เฮ้ย
ฮีโร่ระดับ S เลยนะเว้ย
เฮ้ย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 
มานี่ดิ
โอ้ย
เจอฮีโร่ระดับ S หน่อยไหมอ่ะ
อืออืออือ
โอ้โอ้ โอ้
เจอดาบอะตอมิกเคนซันกูหน่อยโอ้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 ย
โอ้ นี่ไงนี่คือท่าที่สู้กับโซนิกเลยนะ นี่ไง
โอ้โอ้โอ้
ไปไป
ฮีโร่ระดับ S เลยนะ มึงเป็นใครวะ
โอ้
โดนโอ้ย มานี่มานี่ ทำไมมันตายยากจังวะเกมนี้
โอ้ยยิงเบ้ายิงเบ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ยทำเหี้ยอะไรกันพวกเราเนี่ย
ท่าอะไรยัง
เฮ้ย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 
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยหลุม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 
โอ้ยโอ้ยโอ้
ฆ่ามันไตฆ่ามัน ไปไหนแล้ว
เฮ้ยต่อยเฮ้ย
เราจัดการวิลเลน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมั่ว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 
โอ้ มั่ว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 บันงานโอ้
มั่วมั่วมั่ว
ดูมั่วมั่ว
มั่วมั่ว
โอ้
โดนโก
มั่ว
โอ้กูโดนลุม
มั่วมั่ว
ทำไมกูฆ่าใครไม่ได้
ต่อยหมดแล้ว
อ๋อ
เออเออเออ
กูตายซะงั้นเฮ้ยเอากูมาละ
เอออะไรอะไรอะไรบิ๊กบิ๊กบิ๊ก
กูมาละตัวนี้แหละ
โอ้ยไอเดียวไว้เตะกันเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยไอเดียวเลือดน้อยอยู่
อัพ
ขอจัดการหน่อยดิไปไหนแล้ว
โอ้ โอ้เราโดนลุม
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยเข้าโดนหมด
มานี่ไปไหน
โอ้ย
นี่มันใครเล่นทัตสึมากิวะ
ก
โอ้ยใครเล่นทัตสึมากิวะไอ้เหี้ย
ู ไอ้กูฮีโร่อันดับ
แตก
เฮ้ยเฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรอ่ะเป็นเหี้ยอะไร
2 ไอ้พวกอันดับน้อยเอ้ย
แหวกเว้ยโอ้
ไอ้พวกอันดับต่ำกูฮีโร่อันดับ 2
เอ อันดับสองเหี้ยอะไรกูอันดับหนึ่งกูอันดับหนึ่งไอ้น้องกูอันดับหนึ่ง
โอ้ย โดนทัตสึมากิใน
โอ้ยโอ้ย
ไม่โอ้ย
โอ้ย
เหี้ยอะไร
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
สัตว์
ตัวติดรัวเลย
โอ้
นี่มานี่เลย
โอ้
ทัตสึมากิเหี้ยอะไรจะหมัดเดี๋ยวดูนี้ดิ
เว้ย
นี่เลยพายุหมุน โอ้ของใครเนี่ย
พายุเฮีย สัตว์
เดี๋ยวอันนี้มันไม่ใช่ทัตสึมากินี่หว่าอันนี้มันน้องอะ
เฮ้ยเอ็ก
ตัวน้องอะ
โอมุกิเหรอ
จะเอามึง
ไม่บอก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 โกงโกง
อ้าวกูเจอแล้ว
โกงโกง
ว้า
อ้าวกูบอก โอ้ย
เออ
หมัดธรรมดา
บล็อกอะไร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 เพอร์เจอร์มึงเอาเพอร์เจอร์
โอ้ย เออ โอ้โอ้โอ้ นี่เลยพายุหมุนอ่ะ
เออเออ
โอ้
เออลุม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 
โอ้
โอ้โดนลงกับซ้าย
ว้า
โอ้ บิ๊กเก็บหมด
โอ้
อ่าอ่า โอ้โหกูโดนพลิกจัดชุดใหญ่ไอ้เหี้ยตาย
อื มโอ้โหอู้จับทุ่ม
กูตายแล้วต่อกูตายแล้วไอ้สัสปล่อยกู
เฮ้ยท่าอะไรเนี่ย เจอโลงศพกูหน่อยเป๊ก
โอ้ย
นี่พายุหมุนเริงระบำ
ไอ้เหี้ย ไอ้พวกอ้วนกูตายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยกูโดน
วะ
กูโดนอาตีเป๊กเหรอ
กูโดนลบสองรอบติดเลย
นี่ลงศพทราย
โอ้ เว้ย
มานี่ นี่เลย
โอ้
อ้อ
ไปไหนวิกไปไหนโอ้โหไม่โดนซะกัน
โอ้ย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 ไปโคตรเกินเหี้ย เฮ้ยโอ้ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว จะตายแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยสัตว์ตัวปิวเลยเฮ้ยวงอย่าหนี
ไม่ได้หนี
เก็บ เบอร์อะไรเก็บถัง โอ้
ไอ้เหี้ย นี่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 
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
บอกแล้วกูเป็นโซนิก โอ้
ตอนนี้เหี้ยอะไรอ่ะเจอหมัดต้นตีนกูไปดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดติ
โอ้
นี่ตัวนี้เหรอตัวนี้เหรอตัวนี้เจอ
เฮ้ยท่าโคตรเท่เลยอ่ะ
โอ้ย
ต้นตีนมาดิ
โอ้โห
นี่ตัวนี้เจอต้นตีนมาดิ
เฮ้ยกูจะตายแล้ว
เดี๋ยวเปิดติเดี๋ยวเปิดติจะไปร้านดูมึง
โอ้ ย
อ๋อ
ไอ้ดำลงมาเอากูทำไมเนี่ย
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
ตีมันตีมัน
เออขาด
เฮ้ยหยุดไอ้เหี้ย
โอ้ ยเป็ก ไอ้เหี้ยเป็กตีโดนกูไอ้สัส
อะไร
ตายเลยไอ้เหี้ยเก่งเหรอ
ไออะไร
เฮ้ยเป็กเปิดอันตีว่ะ
โอ้
อ๋อ
โอ้ยโดนอันตีทั้งคู่เลยไอ้สัตว์เออ
เข้าไปหาทำไมไม่เข้าใจตัวเอง โอ้
อ้าวไอ้ควายไอ้โผแม่งวิ่งเข้ามารับอันตีไอ้เป็กแทนกูไอ้เหี้ย
เอา กูโดน
กูกำลังจะโดนเลยโผแม่งวิ่งมารับแทน
โอ้
มุดดินเลย
ย
เหี้ย มึงเห็นไอ้เอ๋อตัวนึงที่มันถือถังมา
นี่ไง
โอ้ย
ไอ้เหี้ยโดนด้วยไอ้สัส ไอ้เหี้ยแม่งดังป้องเลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ กูโดนเลย
โอ้กูเพิ่งหยิบ
โอ้ โอ้มันได้อะไรป่าวะ
มึงตามกูมาทำไม
โอ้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 
มาดิมา
โอ้
โอ้โอ้
ดิมาด
โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้โอ้
ิ
ยบิ๊กโดนด้วยเฉยเลย
หมัดพลาหิน
เออแล้วมึงมาหมัดอะไรหินอะไรกันหมดเลยเนี่ยเอ้ย
โอ้ ยโอ้ย
โอ้
เฮ้ย
ว้าแผนที่ผิด
เฮ้ย ไอ้เหี้ยบอยสัตว์ ไอเด็กเหี้ย <laughs> เป็นเลย
โอ้ยยังไม่ถนัดเลยตัด
ตีไงหมัดทลายหิน
โอ้ย
อืม
น้ำอะไร
เฮ้ย
ตีไง
โอ้ย
ว้าอีกด้วยไอ้ปิ๊กทุบเป็นอะไรเลยเนี่ยไอ้เหี้ยกูมาทำไมเนี่ย
อย่าตามกูมา
<laughs>
ไม่ต้องไปไหนแล้ว
โอ้ยผมยอมแพ้แล้วครับไปแล้ว
เฮ้ยมึงหยุดดิไอ้เหี้ย
กูไม่ไหวแล้วกูต้องแข็งไปหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งป่าอยู่กูตาย
โอ้
ยากมากไอ้เหี้ย
ไอ้เด็ก เหี้ยเลยแม่ง
กูต้องแข็งไปหมดแล้ว
เหี้ย
เฮ้ย
กูต้อง
เหี้ย
หนีมันหนี
แข็ง
ไอ้สัตว์ว้า
ใครโดนอะไรหรอ
โอ้
โอ้ยกูโดนไอ้เป็กตีอีกแล้ว
โอ้ โอ้โดนถัง
โอ้ยเหี้ยน็อกเลยสัตว์ไอ้เหี้ย
ตายเลยโดนถังกูตายถังไม่แรงจริง
ไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมว่ะ โอ้โอ้ยอยา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาหยิบถังไม่ได้แล้วสักกัน
ไอ้เดียวโลก <laughs> เอ้า
เอา
ไอ้เหี้ย
กูปาสิ
ป่าไปไหนเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยอยา
โอ้
เก่งเหรอไอ้สัตว์เก่งเหรอไอ้เหี้ย
ย
อือหือ
นี่
โอ้ยมันใช้ยังไงวะเนี่ยตัวนี้
โอ้
โอ้ย
โอ้
เอ้ย
<laughs>
เหี้ยนี่รอแพรรี่ไอ้สัตว์
โอ้ เออมีแต่คนปาถัง
โอ้ยไอ้เป๊กเลย
นี่ไงหมัดทลายหิน โอ้โหเป๊กมันอันตีอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
กู
โอ้ย
อ๋อ
ว่าอันติมึงก็สู้อันนี้ไม่ได้นะ
โอ้
นี่
โอ้
no
เหี้ยนี่เก่งมากไอ้เพิ่
หมัดอะหมัด
เอ้ย หนีหนีหนี
โอ้ยแต่ขยับฟาด
หนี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 บิ๊กหนีบิ๊ก
หมัดทลายหิน
โอ้
อ้าวหมัดทลายหินกู
โอ้
ลากเลย
ยโดนด้วยเฉยเลย
โอ้
อันนี้คือท่าอะไรวะเนี่ย
โอ้ยตีกูทำไมเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
โอ้
ใครป่าใครป่า
ตายเลย
ตัวเอง
เอ้ยเอ้ย
ไอ้บิ๊กป่วนเหรอไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่
นี่ไง
โอ้
เอ้ยปิ๊ก ปิ๊กปิ๊ก
เอาไปไหนไปไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยแล้วมึงหันมาต่อยกูทำเหี้ยอะไรวะ
โอ้โอ้เอา อะไรวะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เอาแล้ว
เอ้ยสนามไรผา
ได้เวลา
อ่า
มาดิไปมึง
โอ้
โอ้
โอ้กูโดนแม่งเลย
โอ้ย
อ้า โอ้ตูเบก
โอ้ย คิวกู
ปิดฉาก โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยอันตีจะหมดแล้ว
ตีจะหมดแล้ว
รีบใช้ก่อนนี่
โอ้
ทำไมใช้ไม่โดนวะ
นี่ นี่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 ที่อะไร
นี่ไง
มาดิมาดิ
โอ้ย
นี่ไงโอ้มันไม่ใช่อติ
เออ
โอ้
ตาย
หมดแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งฆ่ากูก่อนหมดอติด้วยนะ
นี่
โอ้ไอ้เหี้ยกระเด็นเลยสัตว์
กระเด็นคู่เลย
นี่เอ้ยโอ้ย
โอ้
เอ้ยเอ้ยนี่ไง
อ้าวอ้าวอ้าวผิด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 
อ๋อ
โอ้
โอ้ <laughs> เดี๋ยวนะอย่าบอกว่าใช้โอ้
โอ้ยกู
นี่ไง
โดนอะไรเนี่ย
ไอ้ท่าสี่มันคืออะไรวะไม่เข้าใจ
อ๋อ
เออมันจะเก็บถังปลากูเหรอไม่ให้
โอ้ ท่าเคาน์เตอร์นี่เ
มาดิ
ไป
อง
ว้า
ดาบอะมันมีคน
โอ้ย โอ
สองคนไม่ได้หรอกโลกเนี้ย
้ โอ้
เออกูโกง
นี่
โอ้ยังจะโดนอีก
ไอเดียว
โอ้ยโอ้โหโอ้โหไม่เลย
โอ้ ไม่เลย
ไม่
เฮ้ยมันเอาจริงแล้วมันเอาจริงไอ้เหี้ยแม่งก็หากูใหญ่เลย
นักดาบมีคนเดียวไอเดียว
แม่งเอากูใหญ่เลยไอ้เหี้ยเอากูใหญ่เลย
นักดาบมันมีได้คนเดียว
กูจับให้
ไอ้เป๊กไอ้เหี้ยนี่โง่ไอ้เหี้ย กูสาวิ่งหนีมาตบกูอีก
นักดาบมันมีได้คนเดียวไอเดียว
มาดิ ว้า อาจจะไม่ยอมตาย นักดาบช่วยอย่างแกไอ้ มาดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันโหดเว้ยเอ้ย
ตายแล้วกูจะตายแล้ว
โอ้เข้าเส้นเลือดเลย
โอ้
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยโอ้โหยิงไม่ทัน
เออเอออะไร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 หยิบถังเหรอหยิบถังเหรอมึงจะหยิบถังเหรอ
ช่วยด้วย
อืมจะหยิบถังเหรอ
ช่วยด้วย
เอ้ยเอ้ย
สงบอย่างวะ
โอ้
หมดแล้วไอ้โพกูหมดแล้ว
มาแล้ว หนีแล้วหนีแล้ว เฮ้ยไอ้นั่นเลือดน้อย
ไอ้โพมันจะวิ่งมาหยิบถังไอ้โพมันจะวิ่งมาหยิบถัง
ขอจัดการก่อนเลย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไม่ถึง
อ้าย
ไอ้เหี้ยสำนักเดียวกันสำนัก
โอ้โหกู
กันเลย
เดียวกัน
โดน
สำนักเดียวกันเลย
ได้เวลาแล้วล่ะไต
เฮ้ย
ตัดสินกัน
หมัดเริ่ม
เฮ้ย โอ้ยกูโดนอะไรวะเนี่ย
โอ้ยอะไรเนี่ย
หัวหลุดกันเลยทีเดียว
กำลังจะวัดใจเดียวเลยอ่ะ โอ้ย ไอเดียวโดน
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยตรงนี้มันเป็นการต่อสู้ของกูสองคน
โอ้
ไอ้เหี้ยเดียวกันเด็นเลย ตายได้ควายอืมอืมโอ้ยโอ้ย
โอ้ ยังบ้า
ที่มึงเหมือนนี่สัตว์ไอ้เหี้ย
ขวาถังอยู่ไหน
อาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมเนี่ย โอ้ย
โอ้
อื
ว้า
มอืม
โอ้
ตาย
อืมอืม
โอ้
โอ้ยนอนเลย
โอ้
ทำอะไรฮัลโหลทำอะไรโอ้
เฮ้ยเดียวมันหนีไปคุยกับคนอื่นอีกแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวกูไปแล้วนะพวกมึง
ยังไม่ไป
เอ้ยใครตักขึ้นมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอเดียว่า
โอ้โหไม่โดนได้ไงวะ <laughs> อ้าวมิกไปแล้วน่ะ
ว้าย
ดีไปเลย
ไปนะ
<laughs> เอาคืนดีอะดิ
ตัวขาดกูเพิ่งเกิดใหม่เมื่อกี้กูตายอีกแล้ว